ครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่บริเวณหน้าวิทยาลัยเทคนิคมหาสารคามนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักเราจะพาทุกท่านไปศึกษาเศรษฐกิจพอเพียงที่บริเวณบริเวณที่ไหนนะครับเพื่อนๆ
บ้านดอนมัน
ครับผมที่บ้านดอนมันนะครับ ตอนนี้สมาชิกส่วนใหญ่ก็มากันเกือบครบแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับสมาชิกที่เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะไปศึกษาการดูงานกันเลยครับ เอาล่ะ ไปด้วยกันเลย
เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุมเป ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ หน้าหนาวนอนเฝ้าเขาฟอนกระท่อมนาดอนเห็นหลังคาโดเดพักแว่นลัดวองอยู่กระนองกลางนาไปเด็ดยอดมาละกินกันมุนเมไม่เคยลำบากเรื่องปากเรื่องทองปลาตามลำคลองถมถืดถมเทปลาลดมุมนาละได้มาครึ่งชามต้มใส่ใบมะขามกินกันขวยเค
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับบริเวณปากทางเข้าบ้านดอนมันนะครับหมู่ที่สามเทศบาล เทศบาลตำบลขามเรียงนะครับอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดสารคามนะครับ นอกนอกจากนั้นนะครับที่นี่ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ชุมชนเทศบาลตำบลขามเรียงนะครับ หรือเป็นกศนนะครับของขามเรียงด้วย ภายในนะครับจะมีศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปเดี๋ยวนี้นะครับเอาละครับเพื่อนๆครับลงมาจากป้ายครับเกะกะไปนะครับ
ไปตักมารินกินคนละกระป๋องเอาจนพีละกะนองเมาสวนเมาเซเอาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุมเป ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ เมื่อครั้งนำอีนางวิ่งเว้าละจำได้ไหมเรากระทุ่งหัวทะเลให้พี่คนวิ่งให้อีนางคนส่งพอถึงสายทงก็ติดลมทมเทพี่สาวน้องชักพี่ชักน้องสาวเอาสาวสาวสาวเอาชักชักชักเอาชักชักชักเอาสาวสาวสาวเอาจนได้สายเว้าละพันกันมุนเมพี่เค ยนะ
เมื่อเราได้อนุญาตในการรับชมแล้วครับเราขออนุญาตนะครับนางจินดาปทุมชัยนะครับเป็นไกด์เราในครั้งนี้ครับขอเชิญคุณจินดาครับ กล่าวอะไรสักหน่อย ครับผมทีนี้เรามาดูบ่อปลาและบ่อกบของศูนย์พัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงบ้านดอนมันนะครับ สังเกตบริเวณด้านล่างนะครับผมจะมีบ่อกบและบ่อปลาอยู่ด้วยกันนะครับโดยบ่อกบจะถูกแบ่งเป็นโซนนะครับเพื่อการเพาะพันธุ์ตามรุ่นนะครับและมีบ่อปลาอยู่ด้านล่าง ทำไมถึงมีการใช้พื้นที่บ่อกบและบ่อปลาด้วยกันนะครับเพราะว่าเพื่อป้องกันปัญหาขยะมลภาวะที่เกิดจากการเลี้ยงกบนะครับ มลภาวะที่เกิดจากการเลี้ยงกบนะครับจะถูกปลาซึ่งถูกเลี้ยงอยู่ด้านล่างนะครับกินและกำจัดจนหมดนะครับทั้งนี้ทำให้เป็นการลดมลภาวะทางหนึ่งนะครับประหยัดการบำรุงรักษาค่าใช้จ่ายในการทำความสะอาดนะครับ และยังเป็นการใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงด้วยครับผม
เดี๋ยวเราก็จะไปดูบ่อเลี้ยงกบกันนะครับ
หมูยอหมูยอโหดอ่ะ หมูยอดุอ่ะ
ตามมาครับตามมา
หมูยอไม่กลัว หมูยอตัวใหญ่กว่าหมูยอ
ที่สองของจังหวัด
มีพริกด้วย มีทุกอย่างของปลา
เลี้ยงปลาด้วยไหมครับ
นี่คือกบ
เดี๋ยวในบ่อนี่มีอะไรบ้างครับนี่ทั้งหมด
กบ
คือกบวะ
อันนี้ไม่รู้ว่าต้นมะขามหวานไม่หวานนะต้องชิม แสดงว่าตรงนี้คือศูนย์ศูนย์กลาง
ใช่ศูนย์เรียนรู้ศูนย์กลางของเศรษฐกิจคนก็มาซื้อที่นี่หมดทุกอย่าง
ของ
เป็ดเปิดก็มาเอาที่นี่ไปหมดมันจะเป็นเครือข่าย
ครับผม
เขาไปฆ่าเหรอครับ
ผมจะ
ถ้าไปเลี้ยงไงลูกตัวเล็กๆก็ไปเลี้ยง
เลี้ยงเพาะ
อ๋อนี่ก็คือ
ใจร้าย
โอ้พันพันนี่คือส่วนนี้เป็นส่วนกระจายหลักเลย
ใช่ใช่
ปลานี้
ของตำบลเราเป็นเป็นของเราเป็นเป็นหลักเลย นอกจากลูกปลาเราซื้อเองกบแล้วผสมเองทำเอง เพราะต้นฝนนี่เราจะเตรียมแล้วทำฝนเทียมคือเอาน้ำแข็งมา ให้มันหยดลงไปในน้ำน้ำเย็นแล้วก็เอากบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พร้อมที่จะผสมพันธุ์ไปผสมกัน
น้ำแข็งเทลงมาแล้วปล่อยปลา
ให้น้ำหยดลง มันจะมีบ่ออยู่นะ
อ๋อให้มันเกิดเป็นไอน้ำแล้ว
ให้มันเย็นไงอากาศเย็นมันฝนตกไง ทีนี้กบก็จะผสมพันธุ์กัน พอสมมติคืนนี้มันไข่แล้วพรุ่งนี้เราก็เอาออก เอาพ่อกับแม่มันออกมันกินไข่ นี่พอได้สักสามสี่วันแล้วก็เอาไอ้พอมันบอกออกมาเป็นตัวแล้วก็เอาไข่แดงอ่ะไข่ไข่ไก่ต้มเอาแต่ไข่แดงผสมน้ำเทมันกินอยู่เจ็ดวัน ต่อไปก็อาหารเม็ด
ยา
ฝั่งด้านนู้นเป็นอะไรครับ เหมือนกันไหมครับ
ก็ตอนที่เราเพาะมาเราก็ต้องย้าย
อ๋อ
แต่ละชุดลงบ่อนี้บ่อ
พอจากตรงนี้ไปใส่ตรงโน้น
ที่แบ่งเป็นล็อกๆนี่แบ่งเป็นรุ่นหรือว่าแบ่ง
รุ่นเป็นรุ่น
เป็นรุ่น
เพราะกบนี่มันมันตัวเล็กตัวใหญ่มันจะกินกันเราต้องคัดตัวใหญ่ออก
อ๋อกบกินเองด้วย
กินกันเอง ตัวใหญ่กับตัวเล็กอยู่ด้วยกันไม่ได้
ใจบาป
กัดกัน มันต้องคัดออกรุ่นเดียวกันหมด
คงจะหิว
เอามาจากบ่อโน้นก็มาบ่อนี้
มันมีอิ่มไหมครับ หรือว่ามันกินได้เรื่อยๆเหมือนปลาทอง
มันอิ่มเหมือนกันนะเพราะข้าวภาษามันจะไม่กินเหยื่อนะพวกนี้ จะไม่กินเหยื่อ
แล้วพันธุ์ปลานี่เอาจากตรงไหนครับ
ไปซื้อบ้านมะโมตัวละบาท
ตัวละบาทเลย
ตัวละบาทตัวละห้าสิบตังค์มันมีหลายราคาถ้าตัวละบาทถ้าตัวใหญ่ถ้าตัวละห้าสิบตังค์ก็ตัวเล็ก
เราต้องเอามาเลี้ยงใช่ไหมครับตัวห้าสิบตังค์
แล้วก็มาเลี้ยงเอามาเอามา
อืม
พักไว้สักเจ็ดวันก่อนแล้วปล่อยลง
เราได้ที่ตกปลาแล้ว
เราอยากเลี้ยงมั่งอ่ะทำบ่อยอย่างนี้แหละ
เพลงใครเปิดเพลง
พอมันตัวโตแล้วก็ฆ่าแม่งเลย
ถ้าในนาเรามีก็ดีนะขุดสระก็สักหน่อยนึง
ครับ
แล้วก็ปล่อยปลากิน เลี้ยงกบมันก็เลี้ยงไม่ยาก
นี่แหละชีวิตในอนาคตเรา
ไม่ยากถ้าเราเลี้ยงบ่อข้างบนอย่างนี้เราต้องเปลี่ยนน้ำบ่อย ถ้าเลี้ยงแบบนี้ก็แบบแบบโน้นนะข้างบนนู้นอ่ะเราต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยใช่ไหมเจ็ดวันหรือสิบห้าวันต้องเปลี่ยนน้ำทิ้งอันนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนน้ำ
แต่ว่าถ้าอย่างนี้
ถ่ายได้แค่นี้แหละค่อยตัดเอา
คือเราใช้ ใช้ขวดอ่ะ ขวดโค้กอ่ะไว้แต่ล่างก็ตีแพแล้วก็มาลอยขึ้นแล้วก็อาหารหวานวันนั้นแล้วมันจะกินถ้าหัวอาหารมาเหลือลงไปข้างล่างปลาก็กินใช่ไหมมันได้สอง
อยาก
ยังรอรอ
สองอย่างเลย
งานเขา
ยิงปืนนกนัดเดียวได้นกสองตัว เพราะว่าเราอาหารให้กบพอกบมันกินเหลือแล้วมันชิดกระเด็นไปปลาก็กินใต้ล่าง
<laughs>
อ๋อ
เราก็ได้ส่วน
ก็น้ำก็ไม่เสีย
ใช่ น้ำก็ไม่ต้องเสียไม่ต้องเปลี่ยน มันสบายแต่เลี้ยงแบบนี้
พอปลาได้กินกบแล้ว
อืม
ก็ฆ่าปลาแม่ง
ถ้าเราเลี้ยง
ยัง
เราเราเราจะได้สารอาหารเยอะเลย
ปลานั่นเขาเลี้ยงประกวดนะต้องเปลี่ยนน้ำสิบห้าวันเปลี่ยนทิ้งแล้วไอ อี เอ็ม ใส่นนบอกเขียว
อ๋ออ๋อเย็นที่อ๋อตรงนั้น
ใช่แล้วก็ผสมน้ำรดผัก
ทำไมน้ำมันไม่เขียวครับยาย
อันนี้เราไม่ได้ อี เอ็ม ใส่นนเขียวปิดเลยนะบอกนน บอกเทิงหน่อยไปดูอะไรเดี๋ยวยายพาไป
อ๋อบอนู่นนะ
ใช่นั่นแหละเขาเขาทำประกวดคือตัวนั้น
อ๋อ
คือล็อกเนี้ยเขาได้ที่สอง ที่สองของจังหวัดเรา นี่ไปส่งเข้าระดับภาคนี่เขามาประ มาประเมินเมื่อวันที่สิบนั่น ของชุมชนของหมู่บ้านแต่อันนี้เขาผ่านไปแล้วคือของส่วนตัว ในหมู่บ้านนี้อันนี้ บ้านหลังนี้ได้ได้ได้ที่สอง
ครับทีนี้เรามาดูวิถีชีวิตเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านดอนมันนะครับไม่มีการใช้สารเคมีในการทำการเกษตรใดทั้งสิ้นนะครับที่เราใช้คือจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพนะครับหรือ อี เอ็ม Effective Microorganism นะครับซึ่งเป็นจุลินทรีย์ขนาดเล็กสามารถเพาะพันธุ์ได้ด้วยตัวเองโดยการใช้กากน้ำตาลผสมกับหัวเชื้อจุลินทรีย์จุลินทรีย์ที่นี่นะครับสามารถใช้เป็นปุ๋ยเป็นอาหารปลาและประโยชน์อื่นๆอีกมากมายได้นะครับครับเรามาดูการเกษตรของศูนย์พัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงกันเลยครับ สวนพืชผสมผสานนะครับมีการปลูกพืชหลายชนิดนะครับตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเพื่อให้มีการบริโภคที่หลากหลายนะครับและป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดจากการปลูกพืชชนิดเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาทั้งการตลาดความผันผวนของการตลาดและปัญหาที่เกิดจากความเสื่อมของพื้นดินนะครับด้วยการเปิดพืชหมุนเวียนและการปลูกพืชผสมผสานจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ นอกจากนี้สวนพืชผสมผสานนะครับยังไม่มีการใช้สารเคมีครับสวนพืชผสมผสานกำจัดแมลงโดยการใช้น้ำส้มควันไม้นะครับและให้ปุ๋ยด้วยปุ๋ยหมักจุลินทรีย์จาก อี เอ็ม นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับจงมั่นใจได้เลยว่าสวนที่นี่นะครับปลอดสารพิษครับผม
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
นี่แปลงผักเราเก็บไปก็หมดแล้ว
เท่ากับไอ้ปลาปลาดุกที่เรา
ไปตักศิลาก็ไปเด้อผักพวกนี้
ใช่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 วัดมันมีแต่ปลาใหญ่
ขายเลยอันนี้ก็เก็บดอกกระหล่ำเนี่ยนั่งเก็บดอกนะเออ
เก็บได้ไหมครับ
โอ้ยโอ้ยจะขอเก็บ
เขาจะตัดใบหากระชาติ
มีคนมารับไปขายหรือว่ายายไปขายเองครับ
ยายไปขายเอง
ตัวตัวนี้ใช้สารเคมีไหมครับ
ไม่ใช้เลยไม่ใช่เลยอยู่นี่ไม่ใช่เลย
อี เอ็ม
อี เอ็ม กับน้ำส้มควันไม้
คนได้ข้าว
เราของเราใช้ทุกอย่างเหมือนกันหมด
อี เอ็ม
ใบมันเป็นของศูนย์หมดเลย
ได้
เราจะไม่ใช่เลย
อ๋อนี่ดอก
ฉีดยาก็ไม่ฉีดใช้แต่
กระลำกระลำดอกเนี่ยกระลำดอก
เห็ดอะไรคะนี่
เห็ดนางฟ้าลูกทางนี้มันเห็ดมันรุ่นแล้วไม่ไม่มีเวลาออกทางนี้ไม่มีดอกแล้ว
เห็ดนางฟ้าแต่ทาตามีตัวนี้ไปทำเป็นปุ๋ยได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับเอาไปลงนายายขนไปลงนา
คือบอกเขาไป
เพื่อนสนามบีบีกัน
คือที่เราทำเห็ดนี่เอาก้อนนี้ไปใส่นาเป็นปุ๋ย
เข้าไป
แล้วก็ใบไม้ของเรานะเราก็ไม่ใส่ปุ๋ยนะ
เย็นไหม
เราใช้พวกนี้
ไม่เย็นตอนเช้าได้
เราไม่
กี่กิโล
บางทีก็สองโลสามโลทีก็ห้าโลเจ็ดโลแล้วแต่
ช็อตนี่อาร์ตเด้อวิดีโอ
ใกล้จะหมดอายุแล้วมันอยู่ได้หกเดือนนี่มันได้สี่เดือนเลยไหมได้สี่เดือนแล้วเห็นไหมแล้วเราเอาก้อนไม่สมบูรณ์มาใส่ที่ไม่ใช่ว่าก้อนสมบูรณ์ที่ก้อนดีคือเราคัดขายหมดที่เอาไว้คือเห็ดที่มันเขาไม่เอาเราไม่คัดเข้าไป
โอ้ยปอไม้แบบนี้หรอเกือบโดนเหมือนกัน
ยายเก็บไปไว้ในบ้าน
นั้นก่อน
ครึ่งกิโล
อันนี้ไม่มีอะไรสักอย่างอันนี้หาร้อย
นี่แหละที่ยายไปทำเห็ดก็ตัวนี้
ไม่เงินใจหรอกเอาไปก่อน
ที่ที่ทำเมื่อกี้
ใช่ เราไปล้างแล้วก็หั่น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 แล้วก็ตัด
ปกติขายยังไงครับ
โลละห้าสิบ
โลละห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบห้าราคาส่งถ้ายายไปนั่งขายตลาดนัดก็หกสิบ
เห็ดฟางเหรอคะ
เห็ดนางฟ้า ยายไปขายไปประจำนั่งอยู่ตรงประตูตะวันตกประตูโบสถ์ผักแล้วก็เห็ด
โอ้ยอะไรวะ
ครับคราวนี้เรามาดูเขตปศุสัตว์ของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านดอนมันนะครับ หลังจากที่เราดูการเลี้ยงกบปลาและปลูกผักไปแล้วนะครับ การปศุสัตว์นะครับยังเป็นสิ่งสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เพราะคนเราคงจะอยู่โดยไม่มีการปศุสัตว์ไม่ได้ครับครับ เราจะมาดูตัวอย่างการปศุสัตว์กันครับ
เป็นศิลปินเลี้ยงหมู เพิ่นเป็นครูดนตรี เพิ่นเป็น the man family แต่เป็นหนี้บ่เศร้า บ้านถาวรแดนไกล ถ้าไผไปหาบ่ผิดหวัง ไปปรึกษาเรื่องหมู ให้ความรู้ทุกอย่าง ถ้าไปปรึกษาเรื่องตัง
ครับผมก็จบลงแล้วนะครับกับการเดินดูศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านดอนมันนะครับผมก็ขอขอบคุณคุณจินดามากนะครับที่เป็นผู้นำชมในครั้งนี้ครับครับผมขอมอบของที่ระลึกนะครับ
ของที่ระลึก
ครับ
ขอบคุณครับ
มีข้อสงสัยก็มาถามยายได้นะคะ
ครับขอ
ค่ะ
ครับขอขอบคุณสำหรับความรู้มากเลยครับ จบตาม